ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นการตากข้าว ข้าวที่ตากนี้เป็นข้าวที่มาจากอำเภอน้ำยืน จังหวัดศรีสะเกษนะเป็นข้าวไร้สารพิษที่ญาติธรรมเรา ชื่อแม่บุญเรืองเป็นผู้ที่ปลูกให้ นะแล้วพอรู้ข่าวว่าบ้านเมืองเรือเนี่ย มีน้ำท่วม นะการปลูกข้าวเนี่ยที่นี่เนี่ยข้าวตายหมดเลย นะก็ก็เลย มีน้ำใจที่ช่วยเหลือพระราชเมืองเรือ ก็เลยนำข้าวมาถวายให้กับทางวัดนะทางทางพระราชเมืองเรือนี้ อามาก็เป็นผู้ที่ไปรับมอบพร้อมพระธรรมขุนศึก นะแล้วก็มีญาติโยมบางส่วน นะ แล้วก็กลับมาเมื่อวานนี้ตอนค่ำละ เช้านี้เราก็เอาลงมาเอามาตากแดดนะเพราะว่าข้าวเนี่ยเพิ่งเกี่ยวเก็บเกี่ยวใหม่ๆ ยังมีความชื้นอยู่ ต้องมาตากแดดที่โรงสีที่นี่ที่นี่โรงสีของพระราชเนี่ยเรามีโรงตากอยู่ละ อยู่จากขาเนี่ยแหละ ก็มาตากสักสามสี่วันพอแห้งดีแล้วก็ค่อยใส่ถุงจัมโบ้ เตรียมสีข้าวเป็นอาหารให้กับพวกเราได้บริโภคต่อไป นะความรู้สึกที่เห็นในวันนี้ก็คือมีเด็กนักเรียนของพระราชเมืองเรือจำนวนหกคนแล้วก็ นักเรียนจากแพทย์วิถีธรรมได้มาช่วยกันทำงาน ก็รู้สึกประทับใจมากเลยที่ ที่ นักเรียนทั้งสองสถาบันนี้ มาช่วยทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
ข้าวกล้องอาหารชั้นเลิศ บ่อเกิดวิตามินหลากหลาย คุณค่าอาหารมากมาย สบายกินข้าวกล้องเป็นยา เป็นโรคปากนกกระจอก ขอบอกข้าวกล้องต้องหา หากท่านเป็นโรคเหน็บชา เรียกหาข้าวกล้องมากิน หากเกิดเรี่ยวแรงหายหด พลังสดข้าวกล้องตัดสิน